เวียร์เคลื่อนไหวแล้ว จากการที่ชาวเน็ตสังเกตเห็นความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีที่คบกันมากกว่า เก้า ปีไม่เหมือนเมื่อก่อน จนทำให้หลายคนคิดว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้ว แต่เพจดังก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่ายังรักกันดีไม่มีอะไร ล่าสุดในรายการวันบันเทิงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยบอยทิติพรพิธีกร ก็ได้เผยในรายการเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเวียร์และเบลล่าได้เลิกรากันแล้ว โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน แต่ดูเหมือนจะปรับเข้าหากันไม่ได้ จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ ในฐานะพี่น้อง โดยเป็นการตกลงจบกันด้วยดี แต่ก็ยังมีการพูดคุยและให้คำปรึกษากันอยู่ คาดว่าที่ทั้งคู่ลดสถานะกันมา หลังจากที่เวียร์กลับมา จากการไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำมากกว่า สี่ เดือน เพราะวันที่ต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ เบลล่าได้เดินทางไปส่งและให้กำลังใจที่สนามบิน ซึ่งรูปนั้นถือเป็นรูปคู่ล่าสุดที่ทั้งคู่โพสต์ด้วยกัน คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าหลังจากประเด็นร้อนที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก งานนี้เมื่อเข้าไปส่องที่อินสตาแกรมของนางเอกสาวเบลล่าราณี ทางด้านสาวเบลล่าเคลื่อนไหว ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเอง หลังจากมีข่าวออกมา ซึ่งเป็นการไปทำงานแบบปกติเลยทีเดียว แต่งานนี้พลาด หลังจากเบลล่าได้โพสต์ภาพล่าสุดลงไป พระเอกหนุ่มหล่อของเราก็คงเคลื่อนไหวทันที โดยทางด้านเพจของเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาเผยภาพการเคลื่อนไหวของเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยเขียนคำบรรยายเอาไว้ว่า ก็ดีใจนะที่ยังกดไลค์กันอยู่ แต่เบลเก็ตชะว่าอีพิมเมียพี่เวีย